นับเลยครับถึงวันที่25ธันวาเนี่ยใช้เวลาไป106วัน
กับคำถามที่เหมือนเดิม
จริงๆอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าอำนาจสถาปนานั้นเป็นของประชาชนแต่คุณมาล็อกไว้แบบนี้แล้วอำนาจสถาปนาที่แท้จริงมันเป็นของประชาชนหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวกับคำถามประชามติต้องบอกว่ามันพิศวงไหมฮะเรื่องนี้
สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือว่าถ้าจะถามแบบนี้นี่ต้องใช้เวลาถึง3เดือนเลยเหรอ
คือถ้าเกิดจะถามแบบนี้ต้องใช้เวลาทั้ง3 เดือนเลยเหรอวะ
คือตอนที่แถลงเนี่ยก็จะตั้งคำถามแบบนี้วันที่11กันยายน2566เนี่ยคุณเศรษฐาแถลงต่อรัฐสภา
ครับ
ว่าคำถามน่าจะประมาณนี้และเราก็เข้าใจว่าอ๋อเพื่อศึกษาความเห็นต่างแต่เราก็นึกว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ย
อืม
อืม
ตั้งใจจะมาฟังข้อถกเถียงของพวกเราประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกันไป
อืม
200,000 กว่าชื่อ
อืม
นะครับแต่สุดท้ายก็ได้คำถามเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
แต่ใช้เวลาไปค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร
ดูมันเสียเวลาไหมเนี่ย
ผมนับเลยครับถึงวันที่25ธันวาเนี่ยใช้เวลาไป106วัน
106 วัน
106 วัน
106 วัน
กับคำถามที่เหมือนเดิม
จริงๆอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ
อา
นะครับมา
106วันกับคำถามที่แย่กว่าเดิม
106 วัน ในคำแถลงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่า
ครับ
เขาจะให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
อืม
อืม
นะครับแต่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่เปลี่ยนรูปแบบการปกครองและรูปแบบของรัฐ
อืม อืม
คือไม่ได้ระบุถึงคำว่าหมวด1หมวด2
ครับ
อืม
แต่ไปเอา
อืม
มาตรา255เนี่ยมาใส่ไว้ซึ่ง
ครับ
การเขียนแบบนี้เป็นหลักการที่รับได้
เออ
อืม
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้
อือฮึ
fix หมวด fix อะไรก็คือพูดถึงหลักการที่ควรจะเป็นของรัฐธรรมนูญ
อาอือฮึ
ว่าเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไม่ได้
ใช่แต่ทีนี้พอมาเป็นคำถามอันนี้เนี่ยหนึ่งเลยประเด็นเรื่องสสรหายไปนะครับ
เออ ครับ
ครับ
คือเขาบอกแค่ว่า เห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
โดยใครก็ไม่รู้
อืม
ตอนนี้ตีเช็คเปล่าและโดยใครก็ไม่รู้
อืม
ว้า
และไอ้โดยใครก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ก็ห้ามไปแตะหมวด1หมวด2อีกด้วย
อา
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแย่กว่าตอนหาเสียงกับประชาชนอีก
อืม
นะครับเพราะว่าอยู่ดีสสรหายไปเลยประเด็นก็คือว่าคำถามประชามติเนี่ยครับมันควรที่จะถามคำถามง่ายและมีประเด็นเดียวเช่นผมถามคุณปาล์มว่า
อา
คุณปาล์มจะกินข้าวไข่เจียวไหมก็คือจบคือตอบ
ผม
yes หรือ no
สมมุติผมไม่กิน
ใช่ไหมครับ ไม่กินก็คือจบแต่ว่าผมถามว่าจะกินข้าวไข่เจียวที่ราดซอสมะเขือเทศไหมซึ่งจริงๆคุณปาล์มอาจจะอยากกินข้าวไข่เจียว
อา แต่อยากราดน้ำปลาพริกมากกว่าอา
แต่ ใช่แต่มันมี
อืม
choice แค่ yes หรือ no
อืม
แปลว่าถ้าอยากกินข้าวไข่เจียวก็ต้องยอมกินซอสมะเขือเทศด้วย
อืม
อันนี้มันคือการเพิ่มเงื่อนไขมัดมือชกเข้ามา
อืม
หรือถ้าผมตอบว่าผมไม่กินหรือผม say no ก็แปลว่าข้าวไข่เจียวผมก็ไม่ต้องกินด้วย
ใช่ก็ไม่ได้กินเลย
อา
อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นการมัดมือชกทีนี้มันก็อาจจะมีข้อถกเถียงว่าโอ๊ยอยากแก้หมวด1หมวด2ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับแต่ว่าประเด็นนี้ที่มันต้องคุยกันก็คือว่าเรากำลังจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม ครับ
อืม
เรากำลังต้องการจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าอำนาจสถาปนานั้นเป็นของประชาชน
อืม
ก็เลยต้องยกอำนาจเต็มให้กับประชาชนเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้
อืม
อืม
แต่คุณมาล็อกไว้แบบนี้แล้วอำนาจสถาปนาที่แท้จริงมันเป็นของประชาชนหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องถกเถียงกันในเชิงหลักการเนี่ยฮะ
อืม
แต่นี้คนก็จะไปตีความว่าโอ้อยากแก้หมวด1หมวด2ขนาดนั้นเลยเหรอเราก็ถามกลับว่าแล้วมันมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอที่จะให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม